สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม มา วันนี้อายตื่นเช้าแม่สัวผมตื่นเช้ามากนะครับผม เช้าจัด6 โมง ใช่เลย วันนี้จะมีคนตึงแต่เช้าบ่น้อง อยากเจอตึงๆอ่ะเฮ้ย เย็ดที่ไม่ขึ้นเครื่องบินว่ะตกเครื่องบินเปล่าหรอ เขาหัวเม็ดหนึ่งเอาไปทำยังไงต่อน้อง อุ้ย เจ็บมึงอย่าห้าวกับกูนะ อุ้ยไม่ตายว่ะ แค่อ่อนให้ครับน้องมึงอย่าห้าวครับไอสัตว์ เฮ้ยมันเกือบตายแล้วกูยิงไม่ตายเย็ดอะไรวะทุกคน ผมนี่งงเลยไปยิงไม่ตายวะมันโปรเปล่าวะถามแม่งดิ แค่ต่อให้อย่าห้าวนะน้องมึงอย่าห้าวดิโอ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ย มาดิครับรอเหรอครับเนาะมึงจะรอสวนกูเหรอครับมึงจะดักพี่เหรอจ๊ะมึงไม่ได้แดกกูหรอกมันคือเทคนิคของพี่เองน้องมึงอ่ะที่มึงแบบฆ่ากูไม่ได้อ่ะเพราะกูรู้ว่ามึงจะดักผมอะไรของกูเนี่ยพูดเที่ยอะไรของกูเนี่ย สองควง ใครมันมาชอบเปลี่ยนสองลั่นยาวผมมาทุกคนถามจริง เพื่อนผมแน่เลย ไม่เอาระเบิดมาก่อนวะเซ็กก่อนวะทุกคนเอาเรื่องวะ ผมไม่มีสึก เกมแรกเลยนะเนี่ยทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ได้ตึงหรอกนะไอสัตว์เมาส์กูแค่แหลกเมื่อตะกี้เมาส์แม่งหล่อนนะครับสะบัดไม่ได้กดยิงแล้วกูกดยิงแล้วแต่มันไม่ออกไม่งั้นพี่ไม่ตายหรอกนะทุกคนอันนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้อ้างอะไรหรอกก็คือความจริงอะครับ มึงจะปาระเบิดทำไมวะวัดกันที่ฝีมือดิน้อง มึงจะวิ่งวิ่งไปทำไมวิ่งวนอยู่นั่นแหละไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งกด โอ้ยควายปาระเบิด ไอ้แม่งกดพี่สองนัดวะ โอ้ยแม่งยิงตีน อะไรหิวยา ตาย โอ้ยโทษทีโทษทีครับปืนมันลั่นปืนพี่มันลั่นครับ อย่าห้าวกับพี่กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าทะลึ่งกับกู มึงรู้ไว้ว่าใครเป็นไผ่อุ้ย จอ ให้เองรู้ไว้ว่าใครเป็นใครเองจะมาห้าวกับพี่มันโบแมนนะมันโบแมนครับทุกคนมันโบใช่อุ๊บ ไอสัตว์เอ้ยกูต้องกดตัวอีกแล้วเหรอวะ คือมึงไม่มีปัญญาเล่นเหรอวะ ปืนอะ ปืนมีไม่ใช่เอ้ย ปืนมีเองไม่ใช้ ไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์มึงอะ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ให้โอกาสคนเลยอะไรวะไม่ให้โอกาสกูเลยว่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตึงนะมึงอย่าทะลึ่งกับกูมึงอย่าห้าวครับยังไงมึงก็แพ้วันเนี้ยถ้ากูจริงอะ บอกเลยไอ้สัตว์เล่นปืนเหี้ยอะไรวะ มาใหม่ทุกคน โดนไปไม่โดนวะ เจ็บนะเจ็บหนึ่งนะ โอ้กูยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้ย โอ้อะไรวะเจมกูยิงมันไม่ตายนะมันยิงกูตายใหญ่เลยเจมแกล้งพี่อีกแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ยโอกาสสุดท้ายของพี่ละ Desert นะทุกคน โอ้ไม่ใช่ละเล่น Desert ไม่ได้ละ เล่นกอซ่าแทนละกัน แม่งเอ้ย โอกาสที่พี่จีจะตีนำมาสี่เสมอ ตีเสมอตายไอ้เหี้ยหมอกจัดไอ้เหี้ย บอกแล้วฟาร์มะกอซ่ากูโหดจัด เหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่ผมจะเสมอน้องเขานะครับ ผมต้องตีตามมาให้ได้อะเอาเสมอมันให้ได้อะ ขวาร้ายซ้ายดีต้องมาซ้ายแล้วล่ะ เจ็บนะเจ็บนะอย่าห้าวนะวัดเปล่า อุ้ยเอ้ยไม่คมจริงว่ะ โอ้ไม่ มึงให้กูพันยาหน่อยไม่ได้เหรอวะเพื่อนฮัลโหลน้องไอ้เหี้ยลุยตุ๋ยโคตรพ่อโคตรแม่มันตุ๋ยเลยหยอกหยอกหยอกพูดเล่นครับโทษทีละกันพี่ขอโทษพี่ขอโทษ ไอสัตว์มึงก็ตุ๋ยจริงแหละเออมึงยอมรับมึงไม่ได้ไงมึงอ่ะ มึงไม่ได้โหดหรอกมึงแค่ตุ๋ยจำไว้น้องมึงไม่ได้ตึงหรอก แค่วันเนี้ยมันเป็นเกมแรกของพี่เว้ยเกมแรกอะรู้จักป่ะพี่ไม่ได้วอร์มอะไรทั้งนั้นนะพี่มาเล่นเลยอะครับ แต่ประเด็นแม่งอัดตัวผมด้วยแหละกด2-3 เม็ดนะครับผมไม่อยากเล่นอะเกมเมื่อตะกี้ เกมนี้ผมจะล้างแค้นในตัวนั้นนะผมจะไม่ยอมตายเลยผมจะตั้งใจเล่นเลยทุกคน เฮ้ย สัตว์เอ้ย ตายนะตายนะ เอ้าไม่เห็นพี่หรอครับไม่เห็นพี่หรอโอ๊ย มันก็เห็นแต่มันไม่ยิงกูไอสัตว์ปาระเบิดมาแทนไอ้เหี้ยมึงตายก่อนที่มึงจะได้ปา พอดีมันตายแล้วครับมันถึงจะปาดิโอ้ยไอ้น้องคือมันกากแท้เด้ เจ้ากากโพดน้อง นะครับน้องอันนี้จะดักกูนั่นน่ะ โอ้ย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 ไอ้บอลไม่ติดอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเจมแกล้งผมอีกแล้วไอ้บอลกดไม่ติดว่ะผมเกือบตายเลย หมอกมาแป๊บเดียวเอง นั่นดันมานั่นน่ะอันนั้นน่ะ ปึ๊บกระโดด โอ้ชิบหายแล้วไอสัตว์ไม่ตายว่ะ โอ้อะไรวะไอ้เหี้ยกำลังจะกระโดดสะบัดเมาส์เลยกูตายก่อนไอ้สัตว์เอ้ย น้องเมื่อตะเกียแม่พี่เรียกตามให้ไปกินข้าวเว้ยพี่ไม่มีสมาธิในการเล่นนะครับเมื่อตะเกียอย่าทะลึ่งครับน้องเอ้ยพี่ตายเพราะแม่พี่บอกผมจุย พี่ตายเพราะแม่พี่ไปเรียกไปกินข้าวพี่ไม่มีอีกแล้วไอสัตว์ปืนเนี้ย กูพ่อกูท้อกูกดออกแม่งซะพ่อ มันไม่ง่ายอ่ะ นัดสุดท้าย ดันแบบโง่ๆ จะตายทุกคน ตายไปดิไอสัตว์ไอเหี้ยทะลึ่งกับกูนะไอสัตว์ชอบเล่นนักหล่อปืนเนี้ยไม่เห็นตึงเลย กูจะดึงหน้ามึงแทนนะครับมึงไม่ตึงอ่ะกูจะตึงให้ มาเกมนี้ผมจะตั้งใจยิงแบบงัดหัวนะทุกคน ฮึบ หัวแตกเป็นไงล่ะฝีมือของพี่อยู่ในสายเลือดของพี่พี่บอกแล้ว หัวมันแตกเลยครับไม่ได้ฟุกด้วยฝีมือล้วนๆนะครับผม M590 งัดหัวมีใครทำได้เหมือนพี่ไหมถามจริงถามจริงเลยถามแบบจากใจผมเลยมีใครทำได้เหมือนพี่ไหมช่วยคอมเมนต์บอกพี่ทีใครทำได้ส่งคลิปมาเลยถ้าคิดว่าโหด ส่งคลิปมาดูเลยเอาหลักฐานมาดูเลย ใช่ไหมล่ะ แป๊บหนึ่งพี่ขอดู หัวแตกดันมาโคตรโง่วิ่งไม่ดูเหี้ยอะไรเลยเนาะมึงดันโคตรไก่จังวะฮะ กูไม่ได้ไก่ขนาดนั้นนะเว้ยจังหวะกระโดดสวนเป็นไงล่ะเหี้ยขอจบเกมเลยละกันนะครับ ไหนล่ะไหนล่ะเอง ไม่ดันมาอีกแล้วเหรอ ฮะเนี่ย เงียบกิ๊บเชีย เฮ้ย แม่งรู้ด้วย โอ้กูโดนระเบิด เฮ้ยนานจังวะ แม่ ชอบกดตัวยักหล่อเดี๋ยวกูกดให้แม่งเลย แน่เปิดการมองเห็นด้วยเหี้ยเปิดโปรเปล่าน้องมึงอะ จะชนะพี่ได้ต้องเปิดโปรนะ เกมแม่งโคตรกระตุกเลยเฮียเป็นไงล่ะตายไปดิเฮียขนาดเกมกระตุกนะเนี่ยผมต้องไปรีเกมแล้วว่ะทุกคน ขนาดเกมกระตุกผมยังชนะเลยครับคิดดูดิครับแป๊บหนึ่งไปรีเกมแป๊บ รอแป๊บนะครับ ไม่มี skill เหี้ยอะไรเลยสัส ขอ skill วิ่งก่อนละ มันเล่นตัวละครเหี้ยอะไรของมัน เอา skill วิ่งอยู่ไหนวะทุกคน ไอ้มันโบเมียนเดสุสกิลวิ่งไม่มีวะ ไหนวะ มันมีสายอะไรบ้างอ๋อ กูลืมไหม แล้วก็มึงเอาตัวเหี้ยอะไร แล้วก็ โค โมโคไอ้เหี้ยกูลืมหมดละ แล้วก็ผมจะเอา skill แม็กซิมนะครับ ไหนวะ สปีดรอใช่ปะ แม็กซิมอยู่ไหนวะทุกคน กินเห็ดอ่ะมันอยู่ไหนวะ นี่ หิวยาได้เร็ว ผมต้องสายนี้ เขาเป็น MP40 เลยทุกคน สีแดงแดงอิตาลี เอันนี้ เจอพ่อหนุ่ม ตายไปดีครับไม่ทันไรอ่ะครับก็แตกแล้วเหรอครับวิ่งมายังโง่อย่างเงี้ยครับคือผมแม่งอ่านเกมออกเว้ยทุกคนเพราะผมมันโหดไง มันต้องวิ่งมาตรงเนี้ยพี่บอกแล้วพี่อ่านเกมออก อาจจะวิ่งมาด้านซ้ายมือนะเนี่ยด้านขวา เฮ้ยไอสัตว์แม่งเอาคืนกูเฉยเลย กูแค่อ่อนให้อะครับจริงๆพี่ก็ไม่อยากจริงๆนะเกมที่2เป็นปกติแล้วที่พี่จะสามารถ อ่อนให้นะครับไม่สามารถหรอกคือกูอ่อนให้จริงๆอ่ะคือผมไม่อยากเอาจริงไงใช่ไหมล่ะ ถ้าบอกว่าจริงมันก็ตายแล้วพี่ก็ตบไป 2-0 แต่ผม ปกติผมจะแบบเกมที่2ผมจะอ่อนให้ตลอดไงนั่นแหละทุกคน อย่าบอกว่าพี่ไม่โหดนะพี่แค่ต่อ ไอสัตว์มึงไม่เล่นจริงดิ แม่งไม่เล่นมันออกหรอกไอสัตว์เอ้ยมันจะเลือกปืนหาพ่อ
I'm the leader of the pack.
น้ำเหี้ยอะไรแบบเนี้ย กล้องผมก็แบตจะหมดแล้วทุกคนผมต้องรีบจบเก็บซองควางสวย ไม่ดันเหรอวะ เฮ้ยวิ่งมาแล้วอะ เกือบแตกนะเราอะ โอ้โหยังไม่กดกู2 เมตรไอสัตว์เอ้ยเหี้ยกูก็ตายโง่เกินเมื่อตะกี้ตายโคตรจ้าไหม ยอมรับเลยว่าผมตายโคตรโง่เมื่อตะกี้ ง่ายไปผมตายง่ายไปทุกคน ผมต้องทำตัวแบบตึงๆละ ผมจะกระโดดซับ อุ้ยแม่งรู้ทันว่ะ เขาหัว1 เม็ด หัวแตกเป็นไงอย่าตึงครับอย่าตึงกับพี่ถ้ากูตึงกลับนี่มึงจะลองแน่ฮะ บอกแล้วอย่าตึงกับไอไอมันโหดแหน อย่าตึงกับไอครับให้ไปตึงกับเอื้อยครับ จะเล่นมุมไหนเชียร์ เปิดเลยไหมล่ะ เปิดเลยไหมล่ะไอ้เชี่ยกูเกือบตาย โอ้ไม่โดนว่ะเออเจ็บน้อยหนึ่งเด้อมึงเด้อพันยาเปล่า เดี๋ยวพี่มี skill ใน ดูนะ เอ้ยรู้สึกว่าเกมกระตุกอีกแล้วทุกคนอะไรวะ เอ้า มันไปไหนวะเอ้ย เจ็บนะเจ็บนะยามันคงจะหมดอะ หัวแตกไปดิเฮียเกมกระตุกว่ะทุกคนแป๊บหนึ่งขอรีแป๊บ กูต้องได้รีตลอดเลยเฮียเป็นเฮียอะไรวะเป็นโรคเฮียอะไรมันวะ เร็วดีเร็วดีเร็วดีเดี๋ยวกูตายนี่กูอ้างนะเฮีย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะพ่อหนุ่มอย่าพึ่งนะ เอาไอ้เหี้ยลุกกัน ไอ้สัตว์เอ้ยยิงกูเร็วจังไอ้ห่าเอ้ย ได้ มึงตบกูใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมึงเจอดีเนี่ย เล่นปืนเนี่ยชีวิตคิดผิดแล้วไอ้สัตว์ ไม่โดนว่ะ หัวแตกไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะพอรู้นะว่าใครเป็นใครพอรู้ฝีมือของตัวเองหรือยังว่ามึงมีฝีมือแค่ไหนเชีย อย่ามาห้าวกับพี่เพราะพี่นี่แหละคือที่หนึ่งในดวงใจของน้องๆใครวันนี้ เป็นเป้านิ่งนะ ว่าไงยิงกดตัวกูใช่ไหมล่ะ ไม่โดนว่ะไอ้เหี้ย กูจะตายเพราะกดตัวนี่แหละไอ้สัตว์ใจเย็นดิใจเย็นดิ อย่าปาระเบิดมานะ สวยเองมีน้ำใจในการเล่นนี่ว่าเองไม่ปาระเบิดมานี่ว่า เดี๋ยวกูไปหามึงเอง โอ้ไอสัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งกดกูไอ้สัตว์แม่งซ้ำศพกูด้วยได้เดี๋ยวมึงเจอดีแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าใครเป็นใครเดี๋ยวมึงรู้แน่ กล้องแปลกๆว่ะทุกคน เดี๋ยวมึงได้รู้แน่เดี๋ยวมึงได้รู้ โอเคเนาะ ทอมมี่เลย ทอมมี่เดี๋ยวรู้เรื่อง2เกมนี้ไม่มีคำว่าแพ้หรอกสำหรับพี่นะครับ มึงจะกดตัวอะไรก็เรื่องของมึง ทำทรงเหมือนห้าไอสัตว์ยิงหัวแต่ ไอ้ควายไอ้ยัดแม่ไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศกลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้ไก่ไอ้ไอ้เด็กกระโปง
That's right, I'm the game champ.
มาหมดอะ จ้าอ่อน
Old news.
เอ้ย
I'm the leader of the pack.
เฟรียวจ้าใช่ไหมล่ะเฟรียวเฟียวโคตรๆนะครับและก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วย กูขี้เกียจทำคลิปแล้วนะไอ้สัตว์